สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงนี้สี่โมงแลง เกือบเกือบสี่ห้าโมงแล้วครับพี่น้องครับ
เอ๊ะ
นี่คือบรรยากาศทางด้านหลังเวทีและด้านหน้าเวที
สิบแปด สิบแปด
อันนี้อยู่บ้านไหนนี่
ครับ
บ้านไหนของเรา
บ้านเนี่ย
นี่
บ้านสะแบก
บ้านตะแบก
สะแบก
ตะแบกที่ตะบาก
สะบากสะแบก สะบาก
เออ
สะแบกสะบากเดียวครับบ้านซาซาเนี่ย
อันนี้คือบ้านตะบากครับพี่น้องครับ บ้านตะบากกันปะ
สะบาก
สะบากเนาะ
บ้านสะบาก
บ้านสะบากครับพี่น้องครับเขาเปิดทำการแสดงกันนี่นี่คือบรรยากาศ ด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ <coughs> โอ้มี โอ้เสียดายว่ามันอยู่ในที่ <coughs> หมอลำพอยู่ ในศาลาพักสงฆ์ครับพี่น้องครับ นี่คือของคู่กันนี่แล้ว พอลืมเลาะมาเบิ่งวะ ลืมเลาะมาดู นี่ ทีมงานห้องพักกันนี่ครับ เมื่อนี้อยู่บ้านสบายพี่น้องจะเริ่มใหม่กำลังใจครับพี่น้องครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำคาราวานวงใหญ่ ลำเพลินมาฝากพี่ฝากน้องกัน โอ้มีสามศาลาอยู่พี่น้อง ที่เราอยู่กันอยู่นี่ มองนี่เต้นมาล่ำสิลูก
อัน
มาล่ำอยู่ดิ
บอสหรือเปล่า
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
บ่รู้น่าจะแม่น
แม่นแม่น
เป็นของบอส กับวงหญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขามาอยู่ก็ได้ บ่บ่ขังอยู่ บ่มัน หลังไปที่มันนี่กว้างกว้างดีครับพี่น้องครับกว้างขวางอยู่หมองอยู่หมองพ่อและมีศาลาอยู่สามหลัง แต่พอพญาบ่มา นั่ง น้ำหมูพญาตั้งอยู่หัวรถกองพี่น้อง เวทีเขาตอนนี้ได้ <coughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไปเบิ่งศาสตร์ด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับบัดที่นี่ นี่บรรยากาศ ลุงเต็ม ฮ้อนบ่เดี๋ยวนี้ โอ้มันคือยังมันหัวคนที่ไปตัดอ้อยแต่ว่า มันหัวคนที่ไปตัดอ้อยแท้วะ ฮ้อนบ่ ฮ้อนคักเตียวเลยเนาะ เอาจะปาน้ำแข็งกันฮ้อน จะปาน้ำแข็ง <laughs> เครื่องประดับว่าท่านฮอดเวลาบ่นี่ ยังยังยังอ่าอ่า ตอนนี้สากำลังทยอยมากครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่บ้านสะแบกนะพี่น้อง ตุ๊กแก ป้ากุง โอ้ นั่นสากกำลังสิ สากกำลังสิสิหนาแน่นครับพี่น้องครับกำลังกำลังมาเริ่มทยอยมา กำลังสิหนาแน่น มีการแห่นาคความต้น โอ้ยเขาหอมกันพี่น้องฮ้อนหลาย ยังยังไง รถแห่นาคกันพี่น้อง ไปไปไป รถเด้อรถเด้อ มื้อนี้งานฟรีเด้พี่น้องคิดว่าเด้ พี่น้องฝากมาแต่เว้นเด้อ บ่มีหม่องยืนนี่ถ้างานฟรี นั่งเต็ม หมดแหละ เดี๋ยวจะนั้นก็สิแม่นยืนอยู่ไกล นำผู้ใดมาแต่เว้น ก็ใกล้ได้มาเบิ่งใกล้กว่าหมู่
จองสาดได้แล้ว
จองแล้วบ่แม่
จอง
ใช้จองหม้องใดอ่ะ
นี่แหละ
โอ้
ใกล้ๆนี่แหละพ่อได้จับมือเนี่ย
โอเคโอเค
โอเคเลย
แม่อยู่กับบ้านนี่เลยบ่
วุ่นอยู่สุรินทร์หมดเลยเนี่ย
เอ้า คือมาไกลใช่ไหม
ได้ยินว่าหมอลำดีก็เลยมาซะเนี่ย
โอ้
เต็มวงบ่
เต็มวงครับ
มาเต็มวงแต่
โอ้ยบ่แม่นมาสวดวงเลย
สวดลงเลยมีว่ามีนักร้องผู้ใดมาเนี่ย
มาสวดวง มาล้นวง
ข้างนอกอุ้งอิงนี่เด้อุ้งอิงบอสโจเด้
แม่คนนอกจากองค์หญิง
โอ้มารับเชิญน่ะบ่ มื้อนี้มีบ่นอ ยังกะยังบอกว่าได้ครับพี่น้องครับถ้าเบิ่งมื้อแลง
เดี๋ยวเพิ่นสิประกาศบอกดอก
แต่จังได๋ก็มาสวดวงแล้วมื้อนี้
เออ
ซ่าหยังซ้ำเต็มเนาะ
จองแล้วจองแล้ว
จองได้บ่จักกิโลละแม่มื้อนี้
โอ้
สุรินทร์มาสารคามนี่สิสิบ่ไกลเติบอยู่บ่
มาไกลเติบติ
เนาะ
อีแม่มาแต่สุรินทร์
เอ้ก็จังว่านั่นแหละตั้งมาเอาบุญบ่ฮึมาไหน
มาเอาบุญ
โอ
ได้ยินว่าหมอลำดีก็เลยสิบ่เมื่อ
้ เออสอดแจ้งน้ำหลวงน้ำลานซะเกิน
สอดแกงฟัดมั่วอยู่นี่แหละนะฮะผู้ใดบ่
อืมนี่ละ
ยายมัก
เออ
มักอีพ่อโจ
ตี
มักน้องอุ๋มอิ๋มเบิ่งรายการตลอด
อื
เอ้ยเบิ่ง
ม
รายการ
เอามื้อนี้ได้เห็นตัวเป็นๆละ
ในเมื่อนี้เห็นตัวเป็นๆบ่ได้ฟักสมมา
แม่นมาแท้แน่นอนมื้อนี้บ่ต้องห่วงเลย
มาแท้แน่นอนบ่ต้องห่วง
โอ้บุญใหญ่เติบดีเนาะเพิ่นฉลอง
เห็นแล้วแม่ยายแหลมคุยกับแม่ยายแหลมแล้วไอ้แม่นแม่น
คุยแล้วบ่ นี่คุยเรื่องไหนคุยเรื่องเลขบ่
เออสุยาง
<laughs>
มักคือกัน
ติเอามื้อใดเห็นตัวเป็นๆคือกันพ่อใหญ่แหลมก็ได้
เพิ่นหันหน้ามาใส่
เอาเอาอันกระพูมาเหี่ยวใส่น้ำแน่ล่ะ
<laughs> หาแนวไม้ไว้หาแนวไม้ไว้
หากระพูมาเหี่ยวใส่เลย
เขียนซื้อไว้แล้ว
ติ
เออกันออกไปเขาสิมานั่งเด้
นางคิดว่าคนสิล้นวัดเด้มื้อนี้
แม่น
คนล้นวัดเลยเด้คิดว่าเด้
ขึ้นหลังคารถเบิ่งแล้วอีแม่
เพราะว่างานนี้มันเป็นงานฟรี
สีเอียงเอียงวางสิแม่นบ่นี่เด้หน้าเวที
เพิ่นนี่ข้างหน้าเวทีมานี่เลยครับยิ่งตรงมานี่เลยไปหาหาหอระฆังนี่เลย
เอาใต้หุ่มบักม่วงนี่ละ
เออโฮม
เออห้าฝนตก
โถกจะว่าฟ้าคือแจ้งอยู่แม่
โอ้ยฝนสิตกฟ้าขาวดาวแจ้งเพิ่นว่า
โอ้อดสว่า
ฟ้าที่แรงฟ้ามืดฟ้ามัวเพิ่นว่า
อืมฮือหันแม่น
เป็นจังซั่นล่ะ
ย่านแม่นย่านแม่นเอาโอเคครับคลิปนี้ไว้สนิทพอไม่ได้คิดนะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่บ้านสบายนะพี่น้องเด้ออย่าลืมมาให้กำลังใจครับ <coughs> ในที่เฮาตอนนี้ได้ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ